อัครทีวีเสด็จแล้ว
วันนี้มาในชุดซัดชาตรีเลย อ๋อลำไปแล้ว
เป็นศิลปินก็ต้องมีศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นการร้องหรือว่าการรำชมบทบาทจากพระเอกผู้นำทีมงานพระเอกศรราม พร้อมด้วยนางเอกในตาสลิ นางเอกน้องปอยหลานสาวดวงแก้ว ไรรำเสมอพม่า ไม่ว่าจะเป็นการรำหรือว่าการร้อง
พระเอกศรรามเนี่ยเห็นรามสวยอย่างนี้เพราะครูมนรักเนี่ยเขาฝึก
ครูมนรัก
เออ
ใช่
เพราะครูมนรักเขาก็นาฏศิลป์ ส่วนนางเอกน้องปอยเนี่ยก็นาฏศิลป์
เอาเล่นนาฏศิลป์เลยน้องปอยอ่ะ
นาฏศิลป์อ่างทอง
เออ
โน่นชุดแดงนะครูตัวเขาก็อยู่นาฏศิลป์
เออ
แต่ช่วงเนี้ยเขาไม่ค่อยได้รำหรอก
ทำไมอ่ะ
เขามัวแต่ป้อนักเรียนอยู่
เฮ้ย
ป้อนักเรียนไปรำ
สอนนักเรียนอยู่
อันนั้นนาฏศิลป์อ่างทอง แต่ถ้านาฏศิลป์กรุงเทพเนี่ยต้องยกให้พี่ผม
เขาเรียนอยู่เหรอ
เพอเขามาได้กับนักเรียนที่นี่ ได้มารู้จักกับนักเรียนที่นี่
เขาอะไรวะทำไมเขาได้พร่ำเพรื่อจัง
เอ่อถอยถอยหน่อยที่ตีนเริ่มไหวแล้ว
และเขาเคยหยุดบ้างไหมน่ะ
กรุงเทพไปไม่ได้แล้ว เดี๋ยวย้ายไปนาฏศิลป์จันทร์บ้างแล้วตอนนี้
ไปจันทร์ซะแล้ว
จันไรอ่ะ
จันทบุรีสิ ดีนะเราไม่ยุ่งเรื่องนี้
อ๋อ เราไปสายแดนเซอร์เดียว
ไม่ใช่ยอดรัก
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะฝ่าบาท บัดเดี๋ยวนี้ แม่ใหญ่เดินทางมาหรือยังพุทธเจ้าค่ะ
เอ้ย
ต้องกราบทูลเรื่องนี้เหรอ
มึงอะไรของมึงนี่เอาในเรื่องได้แล้ว
เป็นห่วงแม่เขา
เดี๋ยวเขาก็หมั่นไส้เดินมาให้หรอก
อยู่ได้